อันนี้น้องสินบอกว่าเราจะรู้ได้ไงคะว่าลูกในท้องเป็นแฝดแท้หรือแฝดเทียมเป็นยังไงคะแฝดแท้แฝดเทียมโอเค ก็คือแฝดแท้เนี่ยคือไข่ใบเดียว อสุจิอันเดียว ไข่หนึ่งอสุจิหนึ่งผสมกันออกมาเป็นไข่หนึ่งใบแล้วไข่หนึ่งใบนั้นมีการแบ่งตัวต่อนะ เป็นสองตัวอันนี้เรียกแฝดแท้ส่วนแฝดเทียมก็คือ ไข่ตกพร้อมกันสองใบ อสุจิสองตัวผสมพร้อมกัน นะฝังพร้อมกันในโพรงมดลูกก็เป็นแฝดเทียมทีนี้เราแยกไม่ได้หรอกจริงๆว่าอันไหนแท้อันไหนเทียมอ่ะเราแยกไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ไอ้ไข่หนึ่งฟองอ่ะเวลามันแบ่งถ้าสมมุติว่ามันปฏิสนธิแล้วมันแบ่งเลยอ่ะมันก็จะเกิดสองรกเหมือนแฝดเทียมเหมือนกันได้นะคะแต่เราอ่ะ แบ่งคร่าวๆก็คือถ้า ใครมีสองรกอ่ะอันนั้นก็คือสันนิษฐานไป ว่ามันต้องเป็นแฝดเทียมต้องเป็นแฝดไข่สองใบแน่นอนเพราะว่าไอ้แฝดแท้ที่มันจะมาเกิดสองรกอ่ะมันมีน้อยเราก็จะบอกว่าให้นับให้ดูรกเป็นหลักนะคะถ้าเป็นรกหนึ่งรกก็แสดงว่าเป็นไข่ใบเดียวอสุจิใบเดียวอสุจิอันเดียวแต่ถ้าเป็นสองรกก็คือไข่สองใบอสุจิสองตัวอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูที่จำนวนรกเนาะ